ต้องจากนคร ขอหลวง ไปเหนียวหน่วงนานเนิน อันเดือดพี่ เลือดน้องเห็นที่จะต้องจืดจาง ผู้หญิงมาแทรกต้องแยกทางเขามองพี่อย่างผิวเผิน
น่าสมเพช
เป็นห่วงแต่ น้องสาวเดี๋ยวพี่ จะเข้าไปหา ไปบอกกับ ขัตติยา พี่จะไม่รอช้า นานเนิน พี่จะไม่กลับ มาเชียร์ เพราะเกลียดพวกอีเมียงส่วนเกิน
กระหม่อมอยู่ไม่ต้องกลัวพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นกูนะกูไม่น่าด้านอยู่หรอก กูไปนานแล้ว
โอ้พระองค์
ไอ้สิงห์คำลนมึงแน่มากเลย
น่าสงสาร
โอ้โห
แล้วบอกรักกูวิ่งคนแรกเลย
หนีมาตั้งหลักพระเจ้าค่ะ
ต่อ ไปนี้ อนุราชคงไม่มีวาสนา
ถวายบังคมด้วยเพคะเจ้าพี่
ต้องจากน้อง
น้องนะลูก
ขัตติยา เพราะ อนุชามันเยอะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเพคะเจ้าพี่
แล้วตั้งใจฟังพี่ให้ดีพี่คงไม่ได้อยู่แผ่นดินนี้อีกแล้ว
อ้าวหนูรางวัลนะพอดี
หมายความว่ายังไงเพคะเจ้าพี่
ไปรับตังค์เลยมันมารยา ยักยายไอ้ อนุรักษ์ น้องชาย ก็งมงาย ไม่เงย มันงมงายงงม ไปลงคลมเมียน้อย
เป็นความจริงหรือเพคะ
ไอ้สิงคมลน มันก็คอยมาร่วมสำออยอ้างเอ่ย
สิคำรณ
มันขอ ไป เป็นเมือง ให้คุณเครื่อง ในใจ
ขอไปเบนเมือง
แต่ไอ้อนุรักษ์น้องชาย กลับยกให้ เขาเชย
เป็นความจริงหรือเพคะ
พี่ เลยฉีกใบ สัญญา พี่ฉีกต่อหน้าไอ้อนุรักษ์ มันเจ็บใจ พี่นัก ไอ้ อนุรักษ์ มันเฉลย
เจ้าพี่อนุรักษ์ว่ายังไง
เมื่ มันเฉลยเอ่ยไล่ ให้พี่หนีไปจากหน้า ทำไมใช่พี่ แล้วมันคงจะฆ่า มันด่าว่าเปรียบเปย
เจ้าพี่อนุรักษ์
ส่วนน้องอยู่หลัง ระวังตัว
เจ้าพี่
เมื่อยามที่ผัวเขาชัง เจ้าจงละแวกระวัง อย่ามัวมานั่งอยู่เฉย ส่วนอนุราช ยังห่วงใย ห่วงน้องสะพ้ายเหมือนเคย
เจ้าพี่อนุรักษ์
พี่ไม่ได้อยู่ที่แล้วนะ
เจ้าพี่อนุรักษ์ทำแบบนี้ หม่อมฉันก็จะยอมไม่ได้ หม่อมฉันขอฝากลูกไว้กับเจ้าพี่ด้วย
ขัตติยา
วันนี้เจ้าพี่อนุรักษ์นางศรีวิกามันต้องได้เห็นดีกับหม่อมฉัน
เดี๋ยวก่อนขัตติยา อนุรักษ์มันไม่ให้ใครขึ้นเฝ้าเจ้าไปไม่ได้กลับมาก่อนขัตติยาเดี๋ยว
เอาละครับ ขัตติยา